ปลดปล่อยพันธนาการสู่ปีแห่งแสงสว่าง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จงปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการแห่งความสัมพันธ์อันเป็นพิษ ก้าวสู่เส้นทางแห่งการเติบโต และแสงสว่างภายใน ด้วยการ หนึ่ง ตัดคนอิจฉาออกไปจากชีวิต พวกเขาคือเงาที่บดบังแสงสว่างในตัวคุณ สอง สลัดคนสวมหน้ากากทิ้งไป เบื้องหลังใบหน้าที่แสร้งทำอาจซ่อนพิษร้ายไว้ สาม ลบคนชอบเยาะเย้ยออกไป เสียงหัวเราะของพวกเขาคือคมมีดที่กรีดแทงจิตวิญญาณ สี่ กำจัดคนที่รู้ดีไปหมดออกไป พวกเขาคือโซ่ตรวนที่พันธนาการความคิดของคุณ ห้า ปลดปล่อยตัวเองจากคนที่ไม่เคารพคุณ คุณค่าในตัวคุณไม่ควรถูกเหยียบย่ำโดยใคร หก ตัดคนที่ชีวิตยุ่งเหยิง แต่ชอบสั่งสอนทิ้งไป จงฟังเสียงแห่งปัญญาภายในตัวคุณเอง เจ็ด สลัดคนที่หวังเอาเปรียบออกไป เวลาพลังงาน และทรัพย์สินของคุณ มีค่าเกินกว่าจะเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ แปด โอบล้อมตัวเองด้วยคนคิดบวก พวกเขาคือแสงสว่างที่นำทางคุณสู่ความสุข เก้า เริ่มฝึกฝน เทคนิคปลูกพลังกุณดาลินี เพื่อปรับสมดุลระบบประสาทสัมผัส ความสงบสุข สุขภาพแข็งแรง และความสุขอย่างแท้จริง สิบ จงมั่นคงในทุกการตัดสินใจ เส้นทางแห่งการเติบโตของคุณ คุณเป็นผู้กำหนดเอง มุ่งหน้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง จิต Oneness แปลและเรียบเรียง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟัง ช่องจิตพระผู้สร้างของเรา และพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ